สวัสดีค่ะมาหน้าต่อไปกันเลยค่ะออกเสียงได้ไม่ดีนะคะเพิ่งฝึกเรียนเพิ่งฝึก,กออกเสียงค่ะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเรามาเรียนไปด้วยกันเลยค่ะวาเยเรดูไม่ใช่ค่ะขอโทษทีวาเยเรดีมารกเกร็กสแนาเกเรโป Sekipe, Viola, Skriva, N, S, M, S, Drinker, One, Sompis, Laser, Gui, Inox, Hawa, Heret, Po Music. You are, are safe uh, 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 internet de er de i många faror rutis muterade virusna och henne spiser is บิยรนาร์กอรโพอตรนูลเอ็นทูเทรฟีร์ฟ ja, er ัมเซ็กซ์ชูอเตนีทีอีกรอบนะคะ 1> 0, 1, ลเอ็นทูเทรฟฟัซอตเนที